ความสุขแท้ซึ่งมันก็ต้องผ่าน เกมอื่นมาก่อนนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ อย่างที่เมื่อกี้ดิมเล่าตอนต้นนะว่าความสุขมันเป็นปัจเจก ความพอเพียงก็เป็นปัจเจก สิ่งที่องค์ในหลวงรัชกาลที่9สอนมานั้นถูกต้องทุกประการนะจากการพิสูจน์ด้วยระยะเวลา 8-9 ปีของดิม ความพอเพียง ที่องค์ในหลวงรัชกาลที่9สอนมานั้นถูกต้องทุกประการ แต่เราต้องตีความให้แตก ให้มันเข้ากับ ตัวเราเองว่า ความพอเพียงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพื่อนๆมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก ความพอดี เลือกความสำเร็จเลือกความสุขความสบายใจให้กับตัวเองทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก เพราะฉะนั้นความพอเพียงพอดีของแต่ละคนย่อมไม่เท่ากัน คือมันเท่ากันในเชิงพลังงาน ความสุขพลังงานที่เรียกว่าความสุขหรือพลังงานที่เรียกว่าความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรเนี่ยมันอยู่ในระดับคลื่นความถี่เท่ากันหมด แต่ ในเชิงรูปธรรม คำว่ารวย ของคน10คน ความหมายว่ารวยของคน10คนเนี่ย มันจะไม่เท่ากันเพื่อนๆ